Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไซทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Delta Force Mobile นะ เป็นเกมอ่า FPS นะครับ เดินยิงนะครับอ่าคล้ายๆกับเจ้าตัวเกม Arena Breakout บวกกับ Battlefield นะ มันจะมีเล่น สอง โหมดนะครับ โหมดแบบหาของ Survival นะครับ กับโหมดแบบเนี้ย Battlefield คือยิงแบบถล่มกันนะสามสิบสามปะทะสามสิบสามนะท่านผู้ชมนะ โคตรมันโคตรตรึงโคตรอันตรายนะ เป็นเกมมือถือนะ อันนี้พี่ปรับภาพสุดเลย run ได้ ร้อยยี่สิบ FPS นะครับ โอ้โหลื่นกว่า ลื่นกว่า Warzone Mobile นะคนดูผมบอกเลยนะครับ เอาดิเก็บไปได้หนึ่งสวยครับพี่ นี่ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะคนดูนะโหลดผ่านเจ้าตัว แอป สี่สามเก้าเก้า นะครับสำหรับใครที่ใช้มือถือ Android นะครับเนาะเออเอ่อไปโหลดกันมาได้นะท่านผู้ชมนะส่วน iOS นี่ก็ย้าย store ไปโหลดที่ประเทศจีนนะท่านผู้ชมเอ้ยโกตรีโคตรอันตรายอ่ะคนดูลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะท่านผู้ชมนะ เอาว่าเอาว่านี่ขี่รถถังโคตรตึงเนี่ยคนดูขี่รถถังยิงโคตรตึง เอาเว้ยเฮ้ยเอา สวยสวยเพื่อน โอ้เพื่อนเราแม่งขี่รถถังโคตรโหดเอาดิ เอาดิเข้ากลางวงล้อมอ่ะแตกหนึ่งสวยพี่สวย ไหนไหนไหน เออเอาดิเอาดิสวย เออ <laughs> มันมีคนเล่นเนี่ยนี่ปืนระเบิดอยู่ด้านในนะคนดูนะ เออแต่เฮก ลงเติมลงเติมคนดู ทำไมยังยึดจุดไม่ได้วะผมเอา snipe ลงดีกว่า วับ ไปนี่ snipe มันถึงจะชิวครับคนดูทีนี้สามารถแบบอ่า เรียกพวกฮงพวกฮออะไรมาได้นะท่านผู้ชมนะ นี่ไอ้นี้ก่อนเลยสวยแตกหนึ่งแตกสอง แตกสาม แตกสี่
重生信标。
แตกห้า แตกหกโอ้โหโคตรตึงเลยพี่มาลี เฮ้ย ยิงปาดขวาเพื่อหวังผล ยี่สิบสามนาฬิกา อันนี้ผมเอา snipe มานะคนดูนะ อื้อ อื้อ ถ้ายิงเข้าหัวนี่นัดเดียวตุยนะคนดู snipe สวยล่วง แต่ว่าถ้ายิงโดนตัวนี่สองนัดนะครับเกมนี้ ก็ยากอยู่นะ สวยล่วงหนึ่งล่วงสอง
齐射已就绪。
ล่วงสาม เฮ้ยเฮ้ยเอาดิเอาดิ นี่แน่ นี่แน่ เฮ้ยยืนลอยเนียนๆนะคนดู เอาว่ะเอาว่ะ ล่วงสี่ อืมนี่นี่ โดนอยู่โดนอยู่ สวย ว้า มีคนเล่นสไนคือกัน เฮ้ย ไปลงต่อ ไป let's go ไป ลงเติมลงเติม เรายึดมาถึงจุดนี้ได้แล้วนะนี่คนดูทำไมเพื่อนเรามันไม่เข้าต่อวะ อืม อืม เออเว้ย เรายิงจากตรงไหน ค่อยๆเลื้อยครับคนดูเป็นงูก่อนแป๊บนึง สวยสวย นี่แน่ ยิงฟรีไม่ตายครับน้องบอกเลย นี่แน่ นี่แน่สวยครับ เออ เก็บสองเออ ยิงพอยมันดาวได้นะคนดูนะ ให้เพื่อนเรามายิงต่อ เฮ้ย Come on baby ไปลุย เอาไหนลงมาเอานี้ละกันนี่ โตกาโตกาโตกาตัว โหข้างล่างโคตรเยอะ กระหน่ำเลยดิครับ โอ้โห โคตรได้หลายแต้มบางคนดูแต้มขึ้นรัวๆเอาดิเอาดิ <coughs> กดตายก่อนแป๊บนึง ตื่นขึ้นมาใหม่ครับสวย ลงครับลงเติม วู้ฮู้ ไปเลยจับอุ๊ย เนียนไอ้นี่เนียนไอ้นี่เนียน ล่วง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  โอ้ปืนไม่ยิงไม่ค่อยโดนเลยระยะไกล ระยะไกลถือว่าไม่ค่อยได้ โอ้โหแต่ว่าอันนี้เก็บได้อยู่เมื่อกี้เนี่ยโคตรรูดอะ ยังระเบิดไปก่อน สอง โอ้ยมันกระโดดมาโคตรผิวเลยมันเล่นปืนพกดาอะไรได้นี่ เวอร์ไปแล้วมันเวอร์ไปแล้วคนดู มันพลิ้วแท้ เออ กดตุยก่อนนะคนดูนะ ลงครับตรงนี้ ไปตรงนี้ลงได้คนดู ลงเลยครับ นี่อยู่บนรถเพื่อนเราครับโอ้โห โคตรตึงโคตรก๊อตเอาดิ มาว่ะอ่าเอากดผิดไปกดดูสกอร์นะคนดูกันเฮ้อ ไปดิเพื่อน เอาเราเป็นคนขับเหรอ ยิงนี่ ลงลงก่อนดีกว่าคนดูลงไงวะกดปุ่มลงตรงไหนวะ อ๋อนี่อ่าลงมาละ ไม่อยู่ดอกคนดูเดี๋ยวตุย ไม่ไหวไม่ไหว ว้าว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  ไหวแตก หนึ่งเลขหนึ่งครับน้อง ทำไมทำไมรอบนี้เราดันไม่เข้าเลยวะทีมเรา สงสัยผมต้องเล่น sniper warrior boy วะคุณดูนะจริงๆ อ่า sniper มาลงก่อน ฟ้าบลุยดิ เฮ้อ Take it easy อันนี้เกมมือถือนะคนดูนะบอกเลยค่าถือว่าใช้ได้นะครับ ทำออกมาดีอยู่ เนี่ย optimize มาดีมากนะครับ เล่นบนคอมแบบภาพโคตรสุดอะ ไปไหนล่ะ อ๋อเพื่อนเรายิงไปแล้วโอเค เฮ้ย ทำไมมันยิงกันแม่นจังเลยวะ โคตรแม่นโคตรตรึง โอ้เราตายรัวๆเลยนะเนี่ยคนดู โตกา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 ตัวชีตัวตูโตปูสามนี่เราดันไม่ได้เลยนะฝั่งนั้นมันกันโคตรดีอ่ะ อืมก็โหดเกินไปนะ โหดเกินไปแล้วนะสวยแตก สวย แตกหนึ่ง ว้า <laughs> สไนคือกันนี่หว่านี่ แม่งเจอสไนเหมือนกันมาเฮ้ย เออตายก่อนเออ ลงครับลงครับตรงนี้แหละ ตกกะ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 ตก นี่เนี่ยแตกหนึ่ง โว้วโว้วโว้ว มุมไหนวะมุมไหนวะ นี่แตกสอง นี่แตกสามเออระเบิดอะไรอ่ะ ระเบิดปูรูพรมนี่มา ว่าได้เฮก ตายรัวๆเลยนะตอนนี้บอกเลย เออ ลมหายใจจากไปก่อนนะคุณดู มาเลยจ้า ปั๊บมุมนี้แหละคนดูผมบอกเลยนักรอยจิตวิญญาณแห่งการลอยต้องเกิดขึ้นที่นี่ เย้ Take <laughs> it easy man มาแล้ว มันมีสไนหนึ่งตัวตรงนี้แตก แตกสองเป็นไงล่ะ แตกสามเป็นไงล่ะ เอาจัดเอาจัดเว้ยเว้ยใครมันมาลอยด้วยวะน่ะ แตกสี่เป็นไงล่ะ เออ โคตรตรึง ตึงจัดตึงจัดนี่ ไอ้เครื่องกำเนิดนี่เครื่องกำเนิดคนดู นี่เลยครับร่วงแตกห้า <laughs> อ้าวเรื่องอ้าวเรื่องโอ้ยตึงจัดตึงจริงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีคนอยู่ฝั่งนี้ นี่เนี่ยอุ้ยกำลังจะแลกกันเลย พี่โหดเกินไปนะจริงๆมันมีคนเหลี่ยมคนดูตรงนี้มันมีคนเหลี่ยม เออ ลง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  ทีมผมกำลังจะแพ้แล้วนี่ คุณได้รับการพ่ายแพ้
要么战败，继续进攻，不要让敌人卷土重来。
นี่หนึ่งนัด นี่หนึ่งนัดสวย โอ้ยทำไมมันยิงกันดีจังเลยวะมันมีสไนหล่อยจริงๆด้วยคนดูเห็นไหมเนี่ยผมโดนหลายรอบแล้วตัวเนี้ย แต่ตัวนี้มันก็ผมมันหลายรอบแล้วนะ <coughs> แกไม่ตายดีแน่ฉันจะลงไปจัดการแกแถวนั้นแหละ ไป ตัวไหนตัวไหนคนดู อืม
我方正在进攻据点阿尔法一。
นี่แน่ นี่แน่สวย นี่แน่สวย โว้โว้โว้มันมีคนเห็นเรา โหลดศูนย์กันครับ ยังยิงโคตรยากอะตัวนี้มันมีจริงๆนะนี่สไนเนี่ย ไอตัวเด็กที่ใช้สไนรอหลอยผมเหมือนกันเนี่ย
我方正在据点阿尔法一交战。
นี่ล่วงโดนหัวครับเลยล่วง เฮ้ย โดนอยู่โดนอยู่สวย นี่เนี่ยครับล่วงเป็นไงล่ะ ไม่อยากจะโม้ไม่อยากจะโม้โอ้โหโอ้โหมันมีคนเห็นเรา นี่เนี่ยครับ อืม นี่เนี่ยครับสวย
速战速决。
ตอนในผมมันตึงอยู่แต่ยังตึงไม่มากพอ อุ้ย นี่เลยครับล่วง <laughs> มันอยากเอาหัวมาแลกกับพี่อย่างนั้นเหรอน้อง ไม่ได้นะจ๊ะ สวยแตกหนึ่ง โอ้สไนโคตรตึงอ่ะนี่เลยครับอุ้ย ก่อนโอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
炮兵齐射已就绪，
ไหนไหนไหนนี่ไง
区域烟雾已就绪。
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอันนี้มันต้องเจอกันนะ อีกสี่เราจะแพ้แล้วนี่มาคนดู สอง โอ้แพ้เลยคนดูนะ เออฉันยอมรับการพ่ายแพ้ เออ ตาย ติ๊กตะติ๊กตะติ๊กตะติ๊ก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 ตะติ๊กตะติ๊กตะติ๊กติ๊กติ๊กตายเลยคนดูแพ้แล้ว What the heck <coughs> เออแต่ใช้ได้อยู่นะครับเกมนี่ถือว่าโอเคเลยนะ ภาพสวยนะครับ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Delta Force นะท่านผู้ชมนะ อันนี้เป็น Delta Force Mobile เซิร์ฟจีนนะเออตอนนี้เขาเปิดเล่นอย่างเป็นทางการนะ ต้องย้ำว่าเปิดเล่นอย่างเป็นทางการนะเป็นเกมแบบว่าแนว เอ พี เอส เหมือนกับเจ้าตัว Battlefield บวกกับเอ่อ Arena Breakout หรือว่า Escape from Tarkov นั่นเองนะฮะท่านผู้ชมนะวิธีการโหลดก็คือ Android นี่โหลดผ่านเจ้าตัวแอป สี่สามเก้าเก้า นะ ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปแล้วก็ล็อกอินผ่านเจ้าตัวแอป คิว คิว วิธีการสมัครแอป คิว คิว ก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปหรือว่าไปให้เขาสแกนนะครับเพื่อสแกนเข้าแอป คิว คิว ให้ได้นะท่านผู้ชมนะเออนี่ต้องต้องให้เขาสแกนด้วยนะครับท่านผู้ชมนะหรือว่าคนที่มี คิว คิว ก็สแกนได้นะครับท่านผู้ชมของพี่สแกนเต็มไปแล้วนะครับไม่ต้องถามนะก็ อ่า iOS ก็เหมือนกันนะครับย้ายสโตร์ไปโหลดที่ประเทศจีนนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรตึง